ที่ซื้อรถใหม่แล้วนะคะ ต้องติดตัวนี้เลยค่ะ นี่ ตัวนี้นะคะก็คือ New Lock ค่ะ จะเป็นตัวที่เอ่อล็อกไม่ให้โจรขโมยรถได้นะคะ จะเป็นตัวตัดสตาร์ทนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ตัดต่อสายไฟนะคะ ไม่ทำให้ประกันหลุดนะคะ <laughs> ตัวนี้ทำอะไรได้อีกพี่
ก็ล็อกสตาร์ท แล้วก็เป็นระบบล็อกของชั้นหนึ่ง
อ่า มีระบบล็อกของชั้นมีกุญแจให้สามดอกนะคะ ก็ขโมยขโมยรถไม่ได้แน่นอน ซื้อรถใหม่ต้องติดค่ะ อันนี้นะคะเราก็ติดในรถ Isuzu D-Max นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ป้ายแดงอยู่เลยนะคะ เราก็มา ตัดสตาร์ทนะคะ ไม่ให้โจรขโมยรถสตาร์ทรถได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะก็ยังเป็นระบบล็อกสองชั้นอีกด้วยค่ะ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อได้ที่อำนวยมอเตอร์แอร์สองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ขอวิธีการใช้งานก่อน
วิธีการใช้งานก็บีบล็อกครับ ล็อกนี่ก็
อันนี้ก็สตาร์ทไม่ได้ละ
ตัดสตาร์ท
อ่าเงียบโอเค เอาค่ะ
การกดก็กดตัวแรกก่อนครับ
กดครั้งแรกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกดครั้งแรกสตาร์ทได้อยู่ไหม
กดครั้งแรกก็ยังสตาร์ทไม่ได้
ยังสตาร์ทไม่ได้นะคะ อ่า